คุณผู้ชมครับ เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมา นายสมโภชน์ ทำเสมอดี ประธานมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ ได้ร่วมกันนะครับ ในการจัดโครงการเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง ที่อำเภอเมืองลพบุรี ซึ่งในครั้งนี้นะครับ ได้ลงพื้นที่ตำบลท่าแค อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี โดยได้รับความร่วมมือจากกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าแค พร้อมอาสาสมัครสาธารณสุข ประจำหมู่บ้านหรืออสม.ครับ ในพื้นที่คอยอำนวยความสะดวกเป็นอย่างดี ซึ่งในครั้งนี้นะครับ ได้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงถึง 11 คน โดยได้มอบเงินคนละ 2,000 บาท และสิ่งของอุปโภคนะครับ ที่จำเป็นในการดำเนินชีวิต ให้กับผู้ป่วยติดเตียง และผู้สูงอายุที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ครับ
สำนักงานอยู่ในเมืองลพบุรีนะครับ ได้ เอาข้าวสารแล้วก็ขนม แล้วก็เงินจำนวน 2,000 บาทมามอบให้ ผู้ป่วยนะครับ มาเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วย
ไม่ต้องร้อง
ได้หายเร็วๆเนาะ
ไม่ต้องร้องแม่ไม่ต้องร้อง ขอบคุณค่ะ
นี่นะตังค์อยู่นี่นะยายนะ ใจให้คุณลุงเนาะ ให้หายเร็วๆครับอ๋อเอารับได้ไหมเนี่ยหยิบได้ไหมเนี่ย
ได้
รับได้ไหมมือเนี้ยรับได้ไหม
รับ
2,000เนี่ย2,000แต่ตังค์2,000เนาะ อย่าให้หายนะเนี่ย2,000
เดี๋ยวกันเอาไปเที่ยว
โอ้ยกมือปวด <laughs> ยิ้ม ยิ้มเลยยิ้ม เห็นตังค์แล้วยิ้มเลย
ระวังนะกันมันจะไปเที่ยวนะ
ในนามของผู้ใหญ่บ้านและก็ชุมชนชาวบ้านป่ากล้วยต้องขอขอบคุณผอ.มูลนิธิด้วยนะคะ ที่ให้ความสนับสนุนในเรื่องของผู้ป่วยติดเตียงเรื่องของ สวัสดิการต่างๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ